นี่ครับบอร์ดกำลังชาร์จอยู่นะฮะ ตอนนี้ชาร์จ power bank อยู่นะครับ บอร์ดนี้คือบอร์ดที่จะช่วยให้เราลดแรงดันไฟ DC เช่นแบตเตอรี่รถยนต์ 12 โวลต์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ JEK DIY คลิปนี้นะครับ ได้สั่งบอร์ด Step Down Buck Converter นะฮะ ที่เป็น Output จะเป็น USB 2 ตัวนะครับ มาต่อใช้งานนะครับ เผื่อว่าท่านผู้ชมจะเอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น Step Down module นะครับ แรงดัน Input เข้านะครับ ตั้งแต่ 6 โวลต์จนถึง 28 โวลต์นะฮะ แล้วก็ลดเหลือ 5 โวลต์นะครับ กระแสที่จ่ายก็คือ 2.5 แอมป์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ กระแสนะฮะก็จะขึ้นอยู่กับ supply หรือว่าแรงดันกระแส Input นะครับว่ามีเท่าไหร่นะฮะ สมมติว่ากระแส Input มีอยู่ 5 แอมป์นะครับ แน่นอนครับกระแสที่จ่ายออกก็ 2.5 แอมป์ได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากระแส Input มีกระแสสูงสุดอยู่ที่ 1.5 แอมป์นะครับ กระแส Output ก็จะได้ไม่เกิน 1.5 แอมป์นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะไม่สามารถที่จะ boost กระแสขึ้นไปได้นะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ผมจะนำมาเป็นแหล่งจ่ายนะฮะ ผมก็จะใช้เป็นแบต 12 โวลต์ 12 แอมป์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 12 แอมป์อนะฮะ เดี๋ยวจะนำไปลดแรงดันดูนะครับ ว่าจะสามารถที่จะชาร์จ การใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ครับผมต่อสายใช้งานมาแล้วนะครับ แดงก็เข้าขั้วบวกนะครับเขาจะเขียนไว้ที่บอร์ดอยู่นะฮะดำก็เป็นขั้วลบนะครับ ผมจะต่อเป็นสายปลั๊กคีบไว้นะครับ ครับมาเริ่มต้นต่อใช้งานกันนะฮะ นี่นะครับขั้วบวกนะครับ ก็สายสีแดงนะครับคือขั้วบวกนะฮะ ก็สายสีดำคือขั้วลบนะครับ พอเรา ต่อไฟเข้านะครับนี่นะฮะไฟสีน้ำเงินก็จะติดนะครับเป็น LED สีน้ำเงินนะฮะ เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดู ว่ามีไฟออก 5 โวลต์หรือเปล่านะครับ ตั้งมิเตอร์ไว้ในย่าน DC โวลต์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูนะฮะ แล้วก็ สายสีดำของมิเตอร์นะครับ จิ้มที่ตัวโครงของ USB เลยนะครับ นี่นะฮะได้ 5 โวลต์นะครับ จุดนี้นะครับเขาก็จะจ้ำมาหากันนะฮะตัวนี้ก็เป็น 5 โวลต์เหมือนกันนะครับนี่นะครับ 5 โวลต์นะฮะ แสดงว่าไฟออก 5 โวลต์แล้วนะครับ เดี๋ยวมาต่อ ชาร์จโทรศัพท์นะครับ สาย USB นะครับ ก็เสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับ นี่นะครับ นี่ครับการชาร์จก็ชาร์จได้นะครับ นี่นะครับชาร์จอยู่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะต่อพร้อมกันเลยนะครับ จะต่อเป็น ตัวนี้เป็น power bank DIY นะฮะ ก็จะชาร์จ จากอะแดปเตอร์โทรศัพท์มือถือเหมือนกันนะครับ เราจะนำสายอีกเส้นหนึ่งนะครับ จะต่อโหลด2อันเลยนะฮะ อาจจะไหวหรือเปล่านะครับ นี่ครับ นะครับ ก็กำลังชาร์จอยู่นะครับนี่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการสาธิตการต่อเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ อยากจะไปประยุกต์ใช้งานนะครับบอร์ด buck converter ที่ ลดไฟนะครับเป็น 5 โวลต์นะครับ แล้วก็จะมี USB 2 ชุดนะครับ เป็นพอร์ต USB นะครับเผื่อมีไอเดียนะครับจะนำไปต่อยอด นะฮะ ยังไงก็ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ